สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Crimes and Mysteries วันนี้ก็มีคดีอาชญากรรมมาฝากอีกเช่นเคย คดีนี้เกิดขึ้นที่รัฐ South Carolina เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ Susan Smith อายุ ยี่สิบสาม ปี เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เธออาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆที่ชื่อยูเนียน ในรัฐ South Carolina คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้จะรู้จักกันทุกคน ในขณะนั้น ซูซานกำลังคบหากับผู้ชายที่ชื่อทอม ซึ่งเขามีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทอมนั้นเป็นลูกชายของเจ้าของบริษัทที่ซูซานทำงานอยู่ เธอทำหน้าที่เป็นเลขานุการ และในขณะเดียวกัน ซูซานซึ่งเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ก็กำลังทำเรื่องหย่าร้างกับสามีของเธอ ที่มีชื่อว่าเดวิดสมิธ ซูซานและเดวิดมีลูกด้วยกันสองคน คือไมเคิลสมิธซึ่งมีอายุ สาม ปี และอเล็กซานเดอร์สมิธมีอายุ หนึ่ง ปี สอง เดือน แม่ของซูซานนั้นชื่อว่าลินดา เธอเป็นแม่บ้าน ส่วนพ่อของเธอมีชื่อว่าแฮร์รี่ เป็นพนักงานดับเพลิง ชีวิตคู่ของลินดาและแฮร์รี่ไม่ค่อยจะราบรื่นนัก เพราะแฮร์รี่เป็นคนชอบใช้ความรุนแรงและติดสุรา มันก็เลยทำให้ชีวิตวัยเด็กของซูซานไม่ค่อยดีนัก ต่อมาลินดาและแฮร์รี่ได้เลิกลากันไป หลังจากที่ทั้งคู่ได้หย่าร้างกันประมาณ ห้า อาทิตย์ แฮร์รี่ก็ได้จบชีวิตตัวเองลงในตอนนั้น ซูซานมีอายุเพียงแค่ หก ปี เธอค่อนข้างที่จะสนิทกับพ่อของเธอ การที่พ่อของเธอนั้นเสียชีวิตได้ส่งผลต่อสภาพจิตใจของซูซานเป็นอย่างมาก ส่วนลินดา แม่ของซูซาน หลังจากหย่ากับแฮร์รี่ได้เพียงแค่สองอาทิตย์ เธอก็ได้แต่งงานใหม่กับผู้ชายที่ชื่อว่าเบเวอรี่ เบเวอรี่เป็นนักธุรกิจที่มีร้านขายเสื้อผ้าและเครื่องใช้ เขาได้ผ่านการแต่งงานมาแล้วเช่นกัน และมีลูกสาวหลายคนในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ขณะที่ซูซานนั้นอยู่ที่ทำงาน ทอม แฟนหนุ่มของเธอ ก็ได้ขอเลิกกับเธอ และนั่นทำให้ซูซานหัวเสียเป็นอย่างมาก เธอขับรถออกจากที่ทำงานแบบคนเสียสติ แต่ในตอนนั้นเธอก็ต้องขับรถไปรับลูกของเธอที่สถานที่รับเลี้ยงเด็ก หลังจากที่ซูซานรับลูกของเธอแล้วเธอก็ขับรถกลับไปที่ทำงานอีกครั้ง เพื่อง้อขอคืนดีกับทอม แต่มันก็ไม่เป็นผล เธอจึงตัดสินใจขับรถกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้าน ซูซานก็ได้โทรศัพท์ไปหาเพื่อนร่วมงานของเธอ เพื่อสอบถามเธอว่า ทอมนั้นพูดอะไรถึงเธอบ้าง เพื่อนร่วมงานก็บอกกับเธอว่า ทอมไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับซูซานเลย มันจึงทำให้ซูซานเกิดอาการหัวเสียอีกครั้ง และในคืนเดียวกันนั้น ซูซานก็ได้ตัดสินใจออกไปขับรถเล่น เธอได้พาลูกๆของเธอไปด้วย ซูซานได้บอกว่าเธอขับรถไปที่ห้างที่มีชื่อว่าวอลมาร์ทเพื่อซื้อของ และหลังจากนั้นก็ขับรถไปที่บ้านเพื่อนของเธอคนหนึ่ง ระหว่างทางช่วงที่เธอจอดรถติดไฟแดงอยู่นั้น มีผู้ชายผิวสีคนหนึ่ง เปิดประตูเข้ามาฝั่งผู้โดยสาร ในมือเขาก็ถือปืนอยู่ด้วย เขานั้นสั่งให้เธอออกรถ
Just took off. But he had a gun, and my, my big thing is they were screaming, hollering, crying, and I'm just scared that he just lost his patience.
เขาได้ขู่ที่จะทำร้ายเธอ ถ้าหากเธอไม่ทำตามที่เขาพูด ซูซานก็ได้ออกรถไป เธอทำตามที่ผู้ชายคนนั้นสั่ง ลูกของเธอที่อยู่เบาะข้างหลังก็ส่งเสียงร้องไห้ตลอดเวลา ซูซานได้ขับรถไปจนถึงทะเลสาบหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นดีลองเลค ผู้ชายคนนี้ก็ได้สั่งให้เธอลงจากรถ และเขาก็มานั่งตรงที่นั่งคนขับ และขับรถออกไปพร้อมกับลูกๆของเธอซูซานได้เล่าว่าเธอตกใจมาก เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น คนที่ให้ความช่วยเหลือเธอก็ได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่นานตำรวจก็มาถึง หลังจากที่ตำรวจได้สอบถามข้อมูลต่างๆจากซูซานแล้ว ก็ได้แจ้งข้อมูลทั้งหมดไปยังศูนย์แจ้งเด็กหาย รวมถึงบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญในการตามหาคนหายในวันถัดไป สื่อก็ได้เผยแพร่ถึงการหายตัวไปของ Michaelและ alexander ซึ่งเป็นข่าวที่ใหญ่มาก สื่อหลายช่องก็ได้ช่วยกระจายข้อมูลให้ประชาชนรับทราบ เพราะหวังให้ทุกคนช่วยกันสอดส่องและแจ้งเบาะแส ประชาชนที่ทราบข่าวก็ได้ส่งกำลังใจมาให้ซูซานเป็นจำนวนมาก บางคนก็ออกมาช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหาเด็กทั้งสองคน บางคนนั้นก็บริจาคเงินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการค้นหา คนทั้งประเทศต่างก็ภาวนาและเฝ้ารอว่าตำรวจจะหาเด็กทั้งสองพบ ทุกคนเข้าใจหัวอกซูซาน การที่ลูกสองคนถูกลักพาตัวไปและไม่ทราบถึงชะตากรรม มันคงเป็นเรื่องที่ทรมานสำหรับผู้เป็นแม่อย่างยิ่ง ผ่านไปหลายวัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ ใช้ทั้งสุนัขตำรวจ เฮลิคอปเตอร์ ว่าจ้างบริษัทที่เชี่ยวชาญในการตามหาคนหาย คดีก็ไม่มีความคืบหน้า ทางตำรวจก็เลยหันมามองถึงความเป็นไปได้อย่างอื่น โดยเริ่มต้นจากการหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวซูซานและคนในครอบครัวของเธอ ก่อนหน้านี้ซูซานได้บอกกับตำรวจว่าคนที่ลักพาตัวลูกของเธอไปนั้นเป็นชายผิวสี อายุ สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ผมดำ ตาสีน้ำตาล หุ่นไม่อ้วนไม่ผอม ซึ่งนั่นก็เป็นลักษณะของบุคคลทั่วๆไป ไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะเด่นที่จะช่วยในการค้นหา ตำรวจได้สงสัยในตัวของซูซานเพิ่มขึ้น หลังจากที่ตำรวจได้ไปสอบถามเพื่อนของซูซาน โดยเธอให้การว่าก่อนที่เด็กสองคนจะหายตัวไปนั้น ซูซานได้เคยพูดขึ้นว่าชีวิตเธอนั้นจะเป็นอย่างไร จะดีกว่านี้ไหม ถ้าเธอนั้นไม่มีลูก ผ่านไปหลายวัน ทุกคนในเมืองยูเนียนยังคงช่วยกันออกตามหาลูกๆของซูซาน เพราะทุกคนในเมืองนี้รู้จักเด็กทั้งสองคนเป็นอย่างดี ทุกคนพยายามกันอย่างหนักให้ความช่วยเหลือและร่วมมือกับตำรวจในทุกๆเรื่องที่พวกเขาสามารถทำได้ ซูซานและเดวิดนั้นก็ได้ไปออกสื่อตามช่องต่างๆ เพื่อเรียกร้องให้คนร้ายปล่อยตัวลูกๆของพวกเขา
I want to say to my baby <laughs> that your mama loves you so much, and your daddy, these whole families love you so much. And you guys have got to be strong.
แต่ในเวลาเดียวกันนั้น ทางตำรวจเองก็สงสัยในตัวของซูซานเป็นอย่างมาก เพราะผลของการเข้าเครื่องจับเท็จของเธอนั้นไม่ผ่าน และบวกกับคำให้การของเพื่อนของเธอในก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าผลของการเข้าเครื่องจับเท็จจะนำมาใช้เป็นหลักฐานในการจับคนร้ายไม่ได้ แต่มันก็ทำให้ตำรวจรู้ว่ามีความผิดปกติบางอย่างในคำให้การของซูซาน ก่อนที่เด็กสองคนจะหายตัวไปนั้น ซูซานและเดวิดต่างก็แยกกันอยู่ แต่หลังจากเกิดเหตุ เดวิดก็ได้ย้ายกลับมาอยู่กับซูซานที่บ้านพ่อเลี้ยงและแม่ของเธอ เพื่อมาอยู่เคียงข้างและคอยเป็นกำลังใจให้กับเธอนั่นเอง ก่อนหน้านี้ตำรวจก็ได้ทำการสำรวจบริเวณทะเลสาบ โดยให้นักประดาน้ำออกไปงมสำรวจจากฝั่งออกไปประมาณ สามสิบ เมตร แต่ก็ไม่พบอะไร ในช่วงนั้นซูซานและเดวิดก็ยังคงออกตามสื่อต่างๆ เพื่อเรียกร้องให้คนร้ายปล่อยตัวลูกๆของพวกเขา ผ่านไปเจ็ดวันกับการหายตัวไปของ michael and alexander ยิ่งตำรวจตรวจสอบข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับคำให้การของซูซานมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพบพิรุธมากเท่านั้น ซูซานบอกกับตำรวจว่าในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม คืนนั้นเธอไปห้างวอลมาร์ทเพื่อซื้อของ แต่หลังจากที่ตำรวจได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด และสอบถามพนักงานที่นั่น ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีใครเห็นเธอ อย่างที่กล่าวไว้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เล็กมากๆ ทุกคนจะรู้จักกันหมด และจากการตรวจเช็คกล้องวงจรปิด ก็ไม่มีภาพของเธอ ปรากฏในกล้องแต่อย่างใด เพื่อนที่เธอบอกว่าเธอได้ขับรถไปหาในคืนนั้น ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยเช่นกัน และที่สำคัญ ตำรวจได้ไปตรวจสอบตรงแยกที่เธอติดไฟแดง ก็พบว่าตรงแยกนั้น การที่ไฟเขียวจะเปลี่ยนเป็นไฟแดง ต้องมีรถฝั่งตรงข้ามวิ่งมาเท่านั้น แต่ในช่วงที่เกิดเหตุตามคำให้การของเธอนั้น ไม่มีรถคันใดวิ่งมาใกล้ในจุดเกิดเหตุเลย เก้าวันผ่านไป ความจริงบางอย่างก็เริ่มปรากฏ ในวันนั้น ซูซานและเดวิดก็ยังคงเดินสายออกทีวีไปตามช่องต่างๆ สื่อที่คอยทำคดีนี้ต่างก็เริ่มสงสัยในตัวของซูซาน และเริ่มตั้งคำถามว่าเป็นตัวเธอหรือเปล่า ที่ทำให้เกิดการหายตัวไปของเด็กทั้งสอง เพราะทุกครั้งที่เธอให้สัมภาษณ์ เธอจะพูดถึงลูกๆของเธอโดยใช้ past tense ซึ่งเป็นการพูดถึงสิ่งที่ได้ผ่านมาแล้ว ซูซานได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า การที่คนเริ่มออกมาสงสัยในตัวของเธอนั้น มันทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เธอนั้นเป็นแม่ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับลูกของเธอ เธอจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกทั้งสองของเธอ และตัวเธอเองนั้นไม่มีทางทำร้ายลูกๆของเธออย่างแน่นอน ในวันเดียวกัน หลังจากที่เธอให้สัมภาษณ์กับสื่อเสร็จแล้ว ซึ่งก็คือวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซูซานต้องไปพบกับตำรวจเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เธอได้ร้องไห้ฟูมฟาย และก็สารภาพว่าเธอรู้ว่าลูกของเธอนั้นอยู่ที่ไหน เธอได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเด็กทั้งสองนั้นอยู่ใต้ก้นทะเลสาบ ซึ่งทะเลสาบที่ว่านี้ก็เป็นสถานที่ที่ตำรวจไปสำรวจหาก่อนหน้านี้เอง หลังจากที่ซูซานสารภาพ ตำรวจก็ให้นักประดาน้ำไปงมหาเด็กทั้งสองในจุดเดิมอีกครั้ง และครั้งนี้นักประดาน้ำก็พบรถซึ่งจมอยู่ใต้ท้องทะเลสาบ ห่างออกไปจากฝั่ง สามสิบเจ็ด เมตร ซึ่งไกลออกไปมากกว่าการงมหาครั้งแรกเพียงแค่ เจ็ด เมตร และจุดที่พบรถก็อยู่ลึกลงไปประมาณ ห้า เมตร หลังจากที่รถถูกดึงขึ้นมาจากทะเลสาบแล้ว ก็พบว่าร่างของ michael and alexander ก็ยังคงอยู่ภายในตัวรถ susan smith ก็ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมลูกทั้งสองของเธอ ซูซานได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าในคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เธอตั้งใจที่จะจบชีวิตตัวเอง แต่เธอก็ไม่อยากทิ้งลูกๆของเธอเอาไว้ให้เผชิญโลกโดยปราศจากแม่ เธอรู้สึกฟุ้งซ่านและสับสน ในตอนนั้นเธอได้ขับรถมาจนถึงทะเลสาบ และความคิดที่จะจบชีวิตของตัวเองก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซูซานเล่าว่าเธอได้ขับรถมาจนถึงทางลาดที่เป็นจุดปล่อยเรือ เธอได้เข้าเกียร์ว่างเอาไว้ แล้วปล่อยให้รถค่อยๆไหลลงไป ในขณะนั้นเธอเองก็เหยียบเบรกอยู่หลายครั้ง สุดท้ายเธอก็ได้ใส่เบรกฉุกเฉิน แล้วก็เปิดประตูออกมายืนอยู่ข้างรถ เธอค่อยๆปลดเบรกฉุกเฉิน แล้วปิดประตูรถ ปล่อยให้รถค่อยๆไหลลงทะเลสาบไป ในขณะที่ลูกทั้งสองของเธอนั้นกำลังหลับอยู่ หลังจากที่ซูซานสารภาพผิด เจ้าหน้าที่ก็ได้ประกาศเรื่องนี้สู่สาธารณชน
Smith, Has been arrested and will be charged with two counts of murder in connection with the deaths of her children, Michael, three, and Alexander, fourteen months.
เดวิดซึ่งเชื่อและอยู่ข้างๆซูซานมาโดยตลอด ก็รู้สึกช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก ในชั่วพริบตาหลังจากตำรวจประกาศเรื่องนี้ออกไป ซูซานจากผู้หญิงที่ทุกคนรักและห่วงใย ก็กลับกลายเป็นผู้หญิงที่มีคนเกลียดและสาปแช่งทั้งประเทศ ทุกคนรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง และโกรธแค้นในสิ่งที่เธอได้กระทำลงไป โดยเฉพาะกลุ่มคนผิวสี เพราะจากเหตุการณ์นี้ มันทำให้คนอื่นๆ มองคนผิวสีไม่ดีไปเลยทีเดียว โดยเฉพาะคนผิวสีที่อาศัยอยู่ในเมืองยูเนียน เพราะคนขาวก็มองว่าคนผิวสีต้องมีส่วนรับผิดชอบกับเรื่องนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นเรื่องโกหก ในงานพิธีศพของ michael and alexander มีผู้คนจากทุกสารทิศหลั่งไหลมาร่วมพิธี มีการจุดเทียนนำดอกไม้ และตุ๊กตาจำนวนมาก ไปวางไว้ที่บริเวณทะเลสาบในจุดที่พบร่างของทั้งคู่ แม่และพ่อเลี้ยงของซูซานได้จำนองบ้านเพื่อนำเงินมาช่วยเธอในเรื่องของคดี พวกเขาได้ว่าจ้างทนายที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของคดีที่อาจจะได้รับโทษสูงสุดประหารชีวิตมาช่วยเธอในคดีนี้ คนบางส่วนก็ต้องการให้ซูซานได้รับโทษประหารชีวิต เพราะนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการตั้งแต่แรก แต่บางคนก็บอกว่าเธอไม่ควรได้รับโทษประหารชีวิต เพราะนั่นมันเป็นทางออกที่ง่ายเกินไปสำหรับเธอ พวกเขาอยากให้เธออยู่กับความทรงจำอันเลวร้ายที่เธอได้กระทำลงไป ได้มีข้อถกเถียงเกี่ยวกับคดีนี้เป็นอย่างมาก ว่าทำไมซูซานถึงได้ลงมือทำกับลูกๆของเธออย่างนั้น ทางอัยการเชื่อว่าซูซานได้ตั้งใจทำให้ลูกของเธอนั้นเสียชีวิต เพราะเธอต้องการคืนดีกับแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าทอม ก่อนเกิดเหตุ ทอมได้เขียนจดหมายขอเลิกกับเธอ โดยให้เหตุผลว่าเขานั้นไม่ต้องการมีลูก ทางฝั่งทนายของซูซานได้หยิบยกเรื่องสุขภาพจิตของเธอมาต่อสู้ในชั้นศาล ตามรายงาน ซูซานนั้นได้เคยพยายามจบชีวิตตัวเองมาแล้วถึงสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อเธออายุ สิบสาม ปี และครั้งที่สองในช่วงที่เธออายุ สิบแปด ปี ก่อนหน้านี้ ซูซานถูกตรวจพบว่าเธอนั้นมีอาการของโรคซึมเศร้า ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นคิดสั้นจริงๆก็เป็นได้ ต่อมาได้มีการเปิดเผยว่าซูซานนั้นได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศจากพ่อเลี้ยงของเธอเอง ตั้งแต่เธออายุเพียงแค่ สิบห้า ปี เรื่อยมาจนกระทั่ง หก เดือนก่อนที่จะเกิดเหตุสลดนี้ ก่อนการตัดสินคดี หมอที่ซูซานเคยไปปรึกษาเรื่องสุขภาพจิต ก็ได้ออกมาให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้อย่างสูง ที่เธอนั้นต้องการจบชีวิตตัวเอง ไม่ใช่ลูกๆของเธอ แต่ทางอัยการก็พยายามหาข้อมาโต้แย้งถึงความเห็นนี้ โดยการทำวิดีโอจำลองเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุ โดยใช้รถ รุ่น ปี และยี่ห้อเดียวกันกับที่ซูซานปล่อยให้ไหลลงไปในทะเลสาบ โดยได้มีการติดตั้งกล้องทั้งในและนอกตัวรถ วิดีโอนี้ได้ถูกเปิดในวันที่ซูซานขึ้นศาลด้วย โดยแสดงให้เห็นว่าซูซานมีเวลาถึง หก นาที ที่เธอสามารถจะช่วยชีวิตลูกๆของเธอออกมาจากรถได้ แต่เธอนั้นก็เลือกที่จะไม่ทำ หลังจากที่วิดีโอนั้นจบลง ผู้คนที่มาฟังคำพิพากษา รวมถึงซูซาน หรือแม้แต่ผู้พิพากษาเอง ต่างก็ร้องไห้ และรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า susan smith ได้ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในข้อหาฆาตกรรมลูกทั้งสองของเธอ เธอจะมีสิทธิ์ยื่นเรื่องขอลดหย่อนโทษได้ หลังจากที่เธอจำคุกไปแล้ว สามสิบ ปี ก็คือในปี สองพันยี่สิบสี่ และมันก็คืออีก สาม ปีข้างหน้านี้เอง และนี่ก็คือเรื่องเล่าของคดีในวันนี้ ถ้าทุกคนชอบก็ช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็ต้องคอยติดตามรับชม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ